ข้อสามสองนะเขาบอกว่ากำหนดให้ผลต่างพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองลูกนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดตารางหน่วยอ่ะครูให้เป็นรูป A กับรูป B เนาะโอเค ผลต่างพื้นที่เป็นหนึ่งร้อยแปดตารางหน่วยโดยพื้นที่ของรูปใหญ่เป็นสี่เท่าของพื้นที่รูปเล็กนะครับอ่ะ ครูให้รูปเล็กเนี่ยมันยาวด้านละ x หน่วยแล้วกันนะครับ ให้รูปเล็กยาวด้านละ x หน่วย แล้วก็รูปใหญ่ยาวด้านละ y หน่วย ดังนั้น พื้นที่ของ รูปเล็กนะครับ ด้านคูณด้านก็ x คูณ x ก็คือ x ยกกำลังสอง นะ พื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูป B ก็คือ y คูณ y หรือว่า y ยกกำลังสอง ซึ่งจากเงื่อนไขในโจทย์เนี่ยพื้นที่รูปใหญ่เนี่ยเป็นสี่เท่าของพื้นที่รูปเล็ก นะครับ งั้นก็ y กำลังสองก็คือ สี่ x กำลังสองด้วย จากเงื่อนไขตรงนี้เนาะ พื้นที่รูปใหญ่เป็นสี่เท่าของพื้นที่รูปเล็ก ก็เลยได้ตรงนี้มานะครับ โอเค แล้วพื้นที่ของมันเนี่ย ต่างกันอยู่หนึ่งร้อยแปดตารางหน่วย ผลต่างของพื้นที่ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดตารางหน่วย ผมเงื่อนไขตรงนี้มานะ ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ ลบพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็ก เท่ากับหนึ่งร้อยแปด พื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ ก็คือ y กำลังสองซึ่งเราจะแทนที่ด้วย สี่ x กำลังสองเพื่อให้มันเป็นตัวแปรชนิด x เหมือนกับของสี่เหลี่ยมเล็กนะครับ ดังนั้นตัวนี้แทนที่ลงไปด้วย สี่ x กำลังสองนะครับ ของสี่เหลี่ยมเล็กแทนที่ด้วย x กำลังสองมันจะได้เป็นมันจะได้เป็นตัวแปรชนิดเดียวกันนะครับ นะ งั้นตอนนี้ สี่ x กำลังสองลบด้วย สาม x กำลังสองไปขอโทษ สี่ x กำลังสองลบด้วย หนึ่ง x กำลังสองลูกก็จะเหลือ สาม x กำลังสอง ย้ายสามไปหาร ลูกก็จะได้ x กำลังสอง เป็นสามสิบหก งั้นลูกลองนึกครับ อะไรยกกำลังสองได้สามหก หก รู้ได้ x เป็นหก โอเคงั้นเท่ากับว่าตอนนี้ลูกรู้ตรงนี้แล้วนะ เนี่ย ความยาวด้านของรูปเล็กซึ่งเท่ากับ x คือหก โอเคนะครับ อ่ะ เป็นคำว่าหน่วยโอเค อ่ะ ข้อนี้ เขาสนใจผลบวกความยาวรอบรูปนะครับงั้นเราจะหาความยาวรอบรูปของรูปเล็กตอนนี้เลยนะครับนะ ความยาวรอบรูปของรูปเล็ก สี่คูณความยาวด้านรูปเล็ก ก็สี่คูณหก ก็ยี่สิบสี่หน่วย ตอนนี้ยี่สิบสี่ที่เราพูดถึงหมายถึงตรงนี้นะครับ เอาสี่ด้านนี้รวมกันแต่ละด้านยาวเท่ากับหก หกบวกหกบวกหกบวกหกหรือบอกว่าเอ่อสี่คูณด้วยหกนั่นเองนะครับ ทีนี้จะมาคิดเรื่องเกี่ยวกับรูปใหญ่บ้างนะครับนะ จากเงื่อนไขพื้นที่รูปใหญ่เป็นสี่เท่าของรูปเล็กนะครับนะหรือบอกว่า y กำลังสองเท่ากับ สี่ x กำลังสองเนี่ยนะครับนะ เด็กๆโน้ตช่วงนี้ทันหรือเปล่าครับ นะครับลูก จากตรงนี้ครับ พื้นที่ของรูปเล็กเนี่ยมันคือ x ยกกำลังสองซึ่งเราได้มันมาที่บรรทัดนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ครับ x กำลังสอง เนี่ยตรงเนี้ยคือพื้นที่ของรูปเล็กแล้วนะครับ เออ งั้นครูขอเขียนกำกับมันไว้นิดนึงเนาะ ตรงเนี้ยบรรทัดเนี้ยคือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมเล็กนะครับ แล้วก็เอ่อพื้นที่ของจัตุรัสรูป B มันคือ สี่ x กำลังสองตรงนี้ครับ เรามีค่าของ x กำลังสองอยู่แล้วถ้าเราคูณสี่เข้าไปก็ได้พื้นที่ของรูปนี้แล้วใช่ไหม อ่าโอเคนะ ต่อเลยนะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูป B คือรูปใหญ่นะครับ มันเท่ากับ สี่ x กำลังสอง แทนค่า x กำลังสองด้วย สามสิบหกนะครับ แล้วพื้นที่ของมันก็เกิดจากความยาวด้านคูณความยาวด้านความยาวด้านของมันคือ y ลูกย้อนกลับไปดู เห็นไหมครับความยาวด้านของมันคือ y เนาะ y คูณ y นะครับ ครับ y คูณ y เราได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลูกลองนึกครับ เลขอะไรครับสิบสอง ฉะนั้น y เท่ากับสิบสอง เออ งั้นความยาวรอบรูปของมันนะครับ ความยาวรอบรูป ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่ ก็เท่ากับสี่คูณความยาวด้าน สี่คูณสิบสองก็สี่สิบแปด ข้อนี้ ให้หาผลบวก ของความยาวรอบรูป อืม ผลบวกความยาวรอบรูปของทั้งสองรูปนะครับ รูปหนึ่ง ความยาวรอบรูปยี่สิบสี่ นะ อีกรูปหนึ่งความยาวรอบรูป สี่สิบแปด ดังนั้นผลบวกความยาวรอบรูป ก็เลยเป็นยี่สิบสี่บวกกับสี่สิบแปด ก็เป็นเจ็ดสิบสองหน่วย